กิจมีศรีสุขกุนซือจันทบุรี FC ออกโลงจวกกลุ่มทุนจากมาเลเซียทำทีมจันทบุรี FC วุ่นวาย ลับบอร์ดยังไม่มีการพูดคุยเรื่องเงินเดือนที่ค้าง คลวนแข้งในทีมเหลือไม่ถึง 20 ราย อาจทำทีมฟอร์มยวบ แคมป์สงขลาส่อวุ่น หลังนวพลบุญญามณีประธานสโมสรตบหน้านักเตะหลังเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นในเกมที่สงขลาเปิดบ้านพ่ายศรีราชา 2-3 ในเกมดิวิชั่น 1 นัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้านเจ้าตัวอุบเงียบไม่ขอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วรวุฒิศรีมะคะกุนซือสุพรรณบุรี FC ยันอาเทสเซอิดูบานซี่แข้งทีมชาติกาหน้าต่อหลังยังเห็นฟอร์มไม่ชัดชมแข้งผิวสีฝีเท้าอาจไม่ธรรมดาหากท็อปฟอร์ม
อยากเป็นนักฟุตบอล วัยหนุ่มมันเร่าร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอล
อยากเล่นบอลไทยลีกค่อยค่อยเก่งทีละนิด อยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟัน
เล่นฟุตบอลไทยลีกลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี โซโล่